อะไรครับพี่
มีอะไรบ้างครับ
มีเสือครับ
มีเสือ
ใช่ครับเนื้อ
เนื้อวัวหรือเนื้อเสือ
เสือ เนื้อเสือครับ
เนื้อเสือ
แต่กลายเป็นบัวครับ
โอ้ย ขายยังไงเนี่ย
อันนี้โล300
โลละ300
ใช่ครับ ลงโครง260พี่
260
ใช่ ชุดลาบ 280ครับผม
แบบ มันมีเครื่องในไหมวันนี้
มีอยู่แค่นี้แล้วครับตับก็เหลือก็รอแค่เล่แล้วครับ
มีแต่ตับ
เรือบะไหลเหรอไอ้
เดี๋ยวปลาไหลเดี๋ยวปลาไหล
มาตอนดึกๆของเกลี้ยงพี่
ร้านอยู่ชายขาวนะครับร้านนี้
ครับผม สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับชื่อร้านอะไรนะ
ร้านบางแจ็คครับผม
โอ้มีบางแจ็ค
ใช่ครับ
บังแจ็ค
ร้านบางแจ็คเขาไม่ใช่คนไทยนะครับคนเขาเป็นบัง
เป็นบังครับ
<laughs> เนี่ยบังไฟอยู่ครับ
พัดลมก็บังนะครับตอนนี้
โอเค
ขายดีมากครับจะหมดละจะหมดละ
จะหมดแล้วครับผม รอคุณพี่มาเหมานี่แหละพี่
ยังไงยังไง
โอเค
นี่เราจะมาทดสอบพ่อค้า แจ็คเนื้อสดเนาะ
ครับ
ชื่อแจ็คป่ะเนี่ย
ชื่อใหญ่ครับ
ชื่อใจเอ้าทำไมแจ็คเป็นใคร
แต่อาศัยร้านพี่อยู่
โอ้เขาเป็นคนอาศัย
อาศัยชื่อพี่บารมีของพี่
เขาบอกว่าพ่อค้าที่นี่ใจดีมากถ้า
ครับผม
ใจดีจริงไหม
อ๋อจริงครับผม
ถ้าใจดีผมเล่ร่อนมาผมอยากกินนะเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
เนี่ย
ตับครับผม
ตับเหรอ
ตับหวานครับ
เนี่ยเล่ร่อนไปหาเนื้อนะครับวันนี้มันไม่ค่อยมี มาเห็นตับเนี่ยเนื้อหมดแล้วตับไม่ทำไมตับมันเหลือเยอะจัง
เฮ้ย อย่าพูดเหมือนนายอันนี่
มันไม่อร่อยหรือไงมาลองดูสิ
อร่อยครับอร่อย
เฮ้ยจะอร่อยทำไมมันเหลือเยอะแท้เนาะมันบอก
ลอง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  ไอ้พ่อค้าใจดีพี่ โหมันต้องกินประมาณนี้
ชิ้นเดียวพอนะชิ้นเดียวพอ
เอาชิ้นเดียวพอเหรอครับ
โอ้ย
ครับผม
ของแท้ป่ะเนี่ย
ของแท้ครับของแท้
ตับงัวป่ะ
ตับวัวครับ
เต้
ครับ
ปาดเบิ่งเลยสิ
ลองดูไอ้ลองดู
น้ำจิ้มเราเฮ็ดมาให้อย่างดีเลยมั้ง
แมน มื้อนี้ก็ย่างเนื้อเสือให้ลูกค้าชิม
ของแท้เลย
ของแท้
เห็นบ่เห็นหน้าบ่
โอ้โหแซ่บ ไม่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บนะพี่
จับจับ ไปแซ่บเขาบ่ออกร้าน พ่อค้ากินให้ดูทีนี้
ตับหย่อนครับ
ให้พ่อค้ากินให้ดู
ตับครับผม
ของแท้บ่
เจ๊
เห็นเลย
ครับผม
พ่อค้ากินให้ดูว่าสดไม่สดเนื้อดูครับ
แซ่บครับเหลือแค่นี้ครับ
ร้านนี้ ใครต้องการตับอ่ะมาเลย
เหลือแค่นี้ครับผม ครับผม เดี๋ยว
ตาใหญ่บอกมาเลยนี่
ครับผม
เนื้อหมดก่อนตับอ่ะคิดดูเอานี่เนื้อหมดก่อนตับ
ตับพ่อค้าก็มีนะครับ
อันนี้ต้องใส่พ่อค้าก็หวงไว้ก็หวงไว้แบบลูกค้าประจำ
ครับผม โอ้ยอย่าว่างั้นครับ เอาให้หมดทุกคนครับ
ครับ
เรื่องตับไม่ห่วงครับ
โอเคครับเจอพี่หน้าครับผม
ให้หมด
พี่หน้าเจอพี่หน้าครับ